สบายดีเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้มาพบกับส่องวานหน้าเส้นแนวคือนเขาพี่น้องคลิปนี้สีฟ้าพี่น้องมาเอาป่าเนาะพี่น้องอยู่ไฮอยู่หน้าคือนเขาเมื่อนี้ยปูอามาแต่ปากซองพี่เคยปากซองเนาะเมียสีบอกเนี้ยว่เนาะมีอย่างเนาะทถ้หม้วเสือแดงก็เคยปากซองปากถึงเมียเลยมาได้หมื่นว่าเอามันกลับไปในนี้ ี่น้องมาล่อดูน้ากันเนาบางข้าสิมันอยู่บนนอะนอที่เอาสิเอานี่อะไรี่บ่าว่ใจันใจกันมาตอนกใจรองไามันลนาะบ้านไอนนี้บรรยากาศสอนเ้มูไน้องเนาะกันยันรัไปก่านี้มันอกี้นาวพรา่าบรรยากาศบานเ่ากบบเดิอหนาวก้อนมูอยู่เตีมูบานเาไปก่อนสิลงกันเนาะบีบี Chang vào phong chị bảo hiểm nhà nữa rồi. nhau ba hìm nhà đây hạch này ra cái gì bà đâu của là mọi người nào sau mọi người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  mưa người mọi mà mọi mưa วัดจาหนอพี่น้อท่านนั้นินมอมกวนดุไผ่นเ้ยสมุดนาไตรดุนนี่กอนจอยฮเข้าเข้าชส่วงนี้สูงเขาแกงง้อเแกงงอแกงง้ง้กับง้ดุนช้างช้างดำช้างดำพันเพลินช้างมาแต่หนอกับิ๊กเงัยันมีอีตาดุนหนึ่งบิ๊กงี้ ดุนใหญ่เ <enzyme> ห <aro aro> ็นะบิ๊กเนี่ยบิ๊กบิ๊กงานว่าบิ๊กช่างบิ๊กช่างวัานี่หัวแต่บานรอบานบานนี้วันนี้บานเท่าบมมียังไรพี่น้องกินแต่ก็ไปปลูกหมูมาถ้าตะขี้กินแต่ก็นอนไปมาลงน้องน้ำกันพี่น้องวันนี้น้องมาจากบ้านนี่เขาจะให้มันจ่อปลาพี่น้องไปสวนาหนามุ้งแดดเ็สิบวน เสีมบุญอบปลาวานเลยนะกวนมันขึ้นอไอยนี่ไปเอาชาเพิ่นนี่ยไปีบ้านเฮพี่้องเ่จัดจบปลาถามันบวนขึ้นจะคอยบานมันไหี่ันบวอยู่หันโ้ยจังวะนี้ ตัวยท่านอยู่ันนี่ายป้าลาชิลงก่อนพี่น้องอ๋อลพี่น้องเนาะบรรยากาศเข้ามาบ้านเฮ้พี่น้องมาจอยเฮาคับมาเผาเนาะมาตะปากซองู้ให้พี่น,อนอ้อ,นองเบิง้งจังหวะนี้ตัว,ว โอ้โหสิได้ด้วยน้องนี่วาวว่าฮ้องนิ้งุมอยู่พี่น้องมา่อวันปลาเนาะฮ้องงุ่มได้สักผักเด้วยพี่น้องปลาทีพฮ้องงุ่มได้เลยนี่ขอประกิงตัวใหจมึงยังมีเอากระไดอีพี่น้องเอ้ยมันไปก่อนเนาะฮึลุกแล้ว mày rộng cả luôn nắm chắc ơi rộng đèo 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 rộng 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 เนาะพี่น้องนองนนจังว่านี่วกวูอาจะเอายาวได้เดี๋ยวชูให้เบิ่งนี่มาตัวใหญ่ขนาดพี่น้องเราหลุนนอโซ่ต้อกันโว้ยจังว่านี่พี่น้องเลยอาเค่งไงยิ่ด้ายยิ่งบดในเหอยู่พี่น้องตีเขี้นนยนอไนไนออกมาดิท่านผู้ชมรอดูอยู่เนี่ย <c ười> ว่าใช้ตะกได้มันขนาดนั้นมายุ่นขึ้นมาพี่ถึงบ่เออ่อากลับไปเก็บปลาพี่น้องเราพี่น้องเนาะนี่ปลาที่เป็นุ่นขึ้นมาปลาเกี่ยวมูไงว้าวพี่น้องตรวจจ่าด้วยเดี๋ยวเราจะไปแกด่างก่อนพี่น้อง เอนแล้วไปนอนแล้วตอนนี้หาปลาไปเรื่อยๆนี่สองสิบหกพันไปใส่ยอยุ่ไลายใส่แดดปลายุ่นขึ้นมาเหนีอ,อานี่อืมน้องปลาบูปลาบูโยโย่ยปลาบูทองนี่นนีอั้ปลาปลาเสืยมโม่ปลาเสียมตาจีของงุ่มอืออืมีเก็น เนี่ย yeah. ปลาเสื่อมปลาเสื่อมพี่น้องไปวัดจ้าพี่น้องจังหวะนี่ว้าวจอยคนว่าหมอนหมอนหมอนคนหมอนแตงเก่าลงมาสว่วนสองโงเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบหกุ่งเนาะ Say <laughs> <Phú painted> vậy là, you nice room, chăm chỉ cho mục, you know, notaré papo lì. Ooh, bam, mục, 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 mục,

กบใหญ่กบใหญ่พี่นอ้องโอ้โหเอ๋พวกบนยิ้มหยอดได้หนิโอ้ถูกโตมากไงพี่น้องพี่ขนาดสี่มือสี่นิ้วตัวนี้ตัวนี้พี่น้อง Cốp, cốp, ôi mang mặc bay mọi thủ bắt buộc bay mọi thứ bay mọi thứ bay mọi thứ chơi mọi thứ bay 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 mọi đôi, bay mọi thứ bay mọi thứ chơi mọi อันเดยนะจัวจัดดีอือาจะเห็ดจัด่วจัดทางนี้พี่เฮ้ยของเยาะ

โย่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 พี่น้องโย่โย่เข้าไปโย่เข้าไปถูกใหญ่พี่น้องบ่รุดรุดติเลยหฮะพี่น้องนตอนนี้ว่างใจบ้างกะยังเผาเอาจนไหนพี่น้องหมดดึกเดือนเที่ยงคืนพี่น้อง คนทั้งวาวเผลอห้องผุดคนเสียเผาเนาะเสียมากับพี่พี่น้องเอ้ยพี่นี้หลายร้อยล้านปไปคลิปนี้กับชิมี่ชิมี่พี่น้องเอ้ยนี้ขึ้นเดียวฮะไปใช้ก,กับกดกดไลร์เนาะกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สอห่องเฮาในเรื่องพี่น้องผมได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะไปึ้นเดในพี่น้องเอ้ยหนาว